โคตรสวยครับ โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับเกม Mobile Legends กับ CutA อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาซื้อ skin นี้นะครับผมเป็น skin มา เป็น skin Saber นะครับผมสมาชิกดวงดาว โอ้โห คือเท่มากแล้วราคาคือแค่300 บาทนะครับผม แล้วเป็นตัวที่ผมเล่นประจำอยู่แล้วนะฮะ แล้วมีเหตุผลอันใดล่ะครับที่ผมจะไม่ซื้อ <laughs> ซื้อดีครับผม โอเค กดไปเลย มาแล้วสมาชิกแสงดาว ไป ของเพียบครับ ได้กรอบรูปด้วย ใช้ทันทีไป อ้าว นี่เราไม่ได้เลือกตัวเหรอเนี่ย <laughs> skin นาน่านะครับ อันนี้
Do you want to make friends with Nana?
น่ารักมาก มีกระพริบตาให้ทีหนึ่งด้วยนะฮะ มา อันนี้คือพระเอกของเรา เซเบอร์ หูเท่มาก เท่จัดจัด โอ้โห ขออนุญาตแชร์ไม่ไหว โอเคครับ มา test กันเลย ว่าพออยู่ในเกมแล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะ โห อย่างมีพลังอะครับ ท่านผู้ชม มาเดี๋ยวเราเล่นเป็น sup ให้ก็ได้นะฮะ ตัวนี้ sup ได้นะ ไม่งั้นก็เล่น EXP ไปเลย ไปคนเดียว <laughs> โอ้สวยมากอะน้ำตาจิไหล คือตัวนี้ผมชอบมากเลยนะครับ มันแบบเป็นตัวที่ ล้วงดีที่สุดแหละสำหรับผมนะ คิดว่าแบบดีสุด เป็นตัวคลาสสิกมากับแบบว่า เกมเปิดเลยนะฮะ เราไม่มีคนฟาร์มฮะ <laughs> เราต้องเปลี่ยนมาฟาร์มแทน ไม่เป็นไร ได้อยู่ครับ
Welcome to Mobile Legends!
<laughs> มาแล้วครับผม โอ้โห
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Initiate smash them! All troops deployed. Back up. Initiate retreat.
มา ผมตั้งใจฟาร์มเลย ไม่ได้ตั้งใจดูนะ <laughs> โอ้ดูกงจักรนั่นสิครับ
Initiate retreat. Thank you.
เขาขอบคุณอะไรกันเนี่ย
Initiate retreat.
เอฟเฟกต์ค่อนข้างดีเลยนะฮะ ค่อนข้างว่ะ ค่อนข้าง แต่เราเนี่ยค่อนข้างฟาร์มช้าเลยครับ ตอนนี้
One day, I'll return to the lab and burn it to the ground.
เดี๋ยวจะช่วยนะ เฮ้ย
I'm a man with sad story.
เพิ่งเห็นว่าตอนใช้ skill หนึ่งมันมีรูปหัวหมาป่าเด้งขึ้นมาได้ โอ้โห สุดยอดอะโคตรสวยอะ โอ้ นี่คุณจะเอาใจผมไปขนาดไหนนะฮะ
For 10 years,
มันอันนี้เกินนะ
I have sharpened my sword for this moment.
มันสวย เกิน <laughs> สวยเกิน โอ้โห ดูสิ นี่มันช่วงเห่อแล้วฮะจังหวะนี้
Watch your head.
ไปละจ้า โอ้ มันสวยจริงนะทุกคน นี่ไง ถ้าลองมาเห็นแบบที่ผมเห็นนะ โอ้โห แต่ว่าถ้า
Of a warrior.
ตอน render วิดีโอออกมาแล้วมันอาจจะ drop คุณภาพวิดีโอนิดนึงนะฮะ ผมก็ ขออภัยด้วย ดู
I'm a man.
จบ เข้ามาทำไมก่อน ไม่รู้ เมื่อกี้ <laughs> ผมไม่ได้สังเกตเลยอะเมื่อกี้ โห แต่รูปหมาป่านี้สุดจริง ชอบเลย ชอบ
One day, I'll return to the lab and burn it to the ground.
ใครบอกให้ถอยเนี่ย ใจเย็นได้ไหมครับพี่ เซเบอร์บนว่ะ มาดิครับ
The heart of a warrior.
เอ้า ทำอะไรเนี่ย เฮ้ย เซเบอร์อยู่ป่าเรา
For 10 years,
แหมโอ้โห เปิดเราซะด้วย
sharpened my sword.
อ๋อ จะเหลืออะไรล่ะครับ ultimate เหลืออีกวิเดียวเอง โทษที โทษที เพื่อนๆ ตัวนี้ใช่ย่อยนะเนี่ย ตายไปดีครับ เก็บ4ทีเดียวเลยเหรอ จะเหิดเกิน จะเหิดละ จะโหดเกินปุยมุ้ย
Too slow.
โอ้ เพื่อนครับ เพื่อน จ้วงเลยครับ จังหวะนี้ อีกนิดนึง โอ้โห
Watch your head.
เราก็สองจิตสองใจจะให้เพื่อนฆ่าหรือเปล่านะเมื่อกี้ หรือจะฆ่าเอง แต่เราติดหนืดไง ผมว่าผมพึงพอใจกับ skin นี้ <laughs> พึงพอใจเป็นอย่างยิ่ง เซเบอร์ เซเบอร์ skin ไซเบอร์มา <laughs> เซเบอร์ skin ไซเบอร์ มันก็จะดูแปลกๆนะ โอ้ มีคนมาฮะ เอ๊ะ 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 ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ ยังไงครับ พุ่งดีครับ แบบนี้ หาย ต่อเลย ต่อเนื่อง อุ๊ย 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 ไปไหนเนี่ย <laughs> ช่วยป่าหน่อยครับ ช่วยป่าหน่อยครับ โอ้ย SABER มา จะรอดไหม โอเค SABER ยุ่งอยู่ โอ้ยไม่มีคนดูบนเลยฮะ ชึบ โอเครอดอยู่ เฮ้ยมีคนตามมาอย่าลากมาดีเดี๋ยวเราตาย
I'm a man with sad stories.
โอ้ carry เขาจะมาแย่ง buff เราทำไมเนี่ย มีคนอยู่ในพุ่มครับ
One day, I'll return to the lab and burn it to the ground.
เห็นไหมเนี่ย 3ตัวครับด้านล่าง จ้วงก่อนเลยครับจังหวะนี้ หาย โอ้ใจเย็นครับใจเย็นครับพี่
Too slow.
<laughs> นี่ไง สวย ช่วยเพื่อนได้อยู่ รอด้วยครับรอด้วยครับ
I'm a man with sad stories.
ทิ่มไป เพื่อน sniper ซูมไปทีหนึ่งหายเลยครับ ช่วยอย่าลาดคลิปเราได้ไหมขอร้อง <laughs> ป่ายังเกิดยากอยู่ ตีป้อมดีครับ โอ้มีคนมามีคนมามีคนมา เฮ้ยเขาจะไปฟาร์มแทนเราแล้วมั้งเนี่ยโอ้โห ไม่ไปเคลียร์เลนหรอครับ เอ้าเรามัวแต่ดูเขา <laughs> เกือบตายแล้ว
For 10 years,
แล้วคือพอไปดูคนอื่น
I have sharpened my sword for this moment.
มัน ไม่ได้ยินเสียงตัว เองด้วยนะโอ้โหเขาก็แอบตุยเราเกือบตายเมื่อกี้ นี่ไงนี่ไงปล่อยเซเบอร์ฆ่าดีไหมเนี่ย ปล่อยก่อนครับ <laughs> ปล่อยให้ตายก่อน นี่ไงแขนมาขโมย buff หรอ เฮ้ย ตัวนี้พิวนะพิวนะ เพื่อนก็ไปลึกอยู่นะน่ะชู นายโดนรอบข้าวนะ <laughs> อ๋อ
The heart of a warrior
ตอนพุ่งจะเป็นแบบว่าหมาป่านะฮะ
never
เป็นหัวหมาป่าพุ่งเท่ว่ะ ชอบชอบ นี่ไง ยังไม่ได้สังเกต ultimate เลยนะครับ ว่ามีอะไรแบบว่าพิเศษ
To the lab
มาได้เวลาแล้ว
and burn it to the ground.
ทันถึงไหมเนี่ย ไม่ถึงวะไม่เป็นไร เอ้า เข้ามาอย่างงี้ เกือบแล้ว เกือบแล้ว <laughs> เราไม่สนใจเขาแล้วฮะเราสนใจแค่คลิปตอนนี้ ต้องการเกิดแก่เจ็บ ตาย
I'm a man with sad stories.
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนี่มาเป็นประโยคเลย มาเป็นบทเลยครับ เฮ้ยโอ้โหคนนี้มันห้าวไปนะเนี่ย
I'll return to
นี่คุณคิดว่าคุณกำลังสู้อยู่กับใคร
burn it to the ground.
หืม หืม <laughs> โอ้โหจะมาล้วงผมอย่างนั้นเราผมคือตัวล้วงไงประเด็นอะ ผมไม่ใช่คนที่จะโดนล้วงไง เอาดีครับ ใครโดนอยู่เนี่ย ลิงขอจ้วงหน่อย นี่ไงโอ้โหอุตส่าห์ลงทุน <laughs> ลงทุนกดอันตีลาดไม่ได้เลยครับนี่เขาเรียกว่าแห้ว
Your team destroyed a turret. Request backup.
เขาจะเปิดเซเบอร์ว่ะครับ เขาจะเปิดเซเบอร์ <laughs> โดนเซเบอร์เปิดคืนไหมเนะ รอด้วยครับรอด้วยครับ ตึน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 หาย <laughs> อันนี้หมั่นไส้ส่วนตัวนะฮะรู้ว่าเข้าเมื่อกี้ไม่ดีนะแต่ก็ยังจะเข้า
The strongest.
พอดีว่าอยากฆ่าครับ เอาแล้วลิงเราโอ้โห ตีบัฟมันมือเลยฮะ โชว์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 ใจเย็นเพื่อน นี่ไง โอ้โหโดนลัดหมดเลยจังหวะนี้ ออกก่อนครับ รู้จักเข้ารู้จักออกหน่อย <laughs> ไม่ใช่ว่าเข้าสุด โอ้ my god เซเบอร์เดินมา เห็นแวบๆใน map นี่ไงครับมันมาดักเรา มาดักเราครับท่านผู้ชม
The heart of a warrior never forgets.
ปึ๊บ นี่ดึงก่อนดึง เอานี่ไงว่าแล้ว โอ้ my god
Turn to the left and burn it to the ground.
<laughs> เหมือนเกมนี้ผมไม่ใช่ป่าครับผมแค่เป็นคนเคลียร์ creep ผมไม่ใช่ jungle ชูล่อมาอยู่ครับทันไหมเนี่ย โอ้โหไม่ทัน ไม่ตายเถอะ โอ้โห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  เปิดก่อนเลยครับโหฟันไม่เข้าด้วย นี่ไงเซเบอร์แก้แค้นเป็นไง <laughs> ตายแค่5ตัวพอนะอันนี้เยอะแล้ว <laughs> ไม่ไหวละอันนี้รู้สึกว่าตายเยอะมาก แรงตำนานด้วยประเด็น มันก็จะตึงๆหน่อยนะฮะ สวัสดีครับคุณเซเบอร์ ตึงเหรอเราอะตึงเหรอ เมื่อกี้ช่วยเพื่อนไม่ทันด้วย <laughs> ไม่ได้ตั้งใจกะให้ตายนะครับ พูดอย่างนี้มันดูดีไหมเนี่ย มันจะดูแม่งๆไหม เพื่อนบอกว่ามันดูแปลกๆนะ ถ้าไม่พูดก็ดีแล้ว <laughs> เราต้องเป็นคนเปิดหรือว่าเพื่อนจะเปิดยังไง เป้าหมายกันไกลตะไบรถไถ เฮ้ย เซเบอร์เข้าหลังว่ะ จ้วงดิครับ นี่ไง โอ้โห ชูไม่น่าเลยเราอะ นายก็รู้ว่ามันเป็นคู่อริเราอะ <laughs> นายน่าจะปล่อยให้เราเก็บ ไม่เป็นไรครับผม
For 10 years, I have sharpened my sword for this moment.
อุ๊ยอุ๊ยเพื่อนเข้าแล้วฮะ ยังไง ยังไง โอเค ชูบอกถอยครับ จะเล่นครับ จะเล่น เฮ้ย เข้าได้นะเนี่ย เอามันห้าวอ่ะ หายดีครับ เฮ้ย ชู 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 ใจเย็น ใจเย็น ช่วยด้วย ช่วยอยู่ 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 เซเบอร์นี่หนีเก่งนะนาย หนีเก่งนะเราอะ โอ้อยากจะเข้าไปฟันจริง <laughs> นี่ไง 3วิ 3วิ จ้วงครับ หาย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห โอเค <laughs> ได้อยู่ ได้อยู่ คุณ skin มันทรงพลังอะครับ ผมเล่นเรารู้สึกว่าเก่งขึ้น พอมีรู้สึกว่าเก่งขึ้น แล้วคือได้ MVP มาด้วย นี่แหละฮะ เซเบอร์อันดับหนึ่งของเซิร์ฟนี้ บอกเลย เมื่อกี้เพื่อนบอกให้รีซันนะฮะ ผมก็จะรี แล้วผมก็แบนด้วย ตัวฐานแย่ง buff นะฮะ ไม่รู้หน้าที่ตัวเอง <laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไปเพียงแค่นี้เลยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอ2ไลค์ผมจะมาทำต่อนะครับ และสำหรับใครที่อยาก donate ก็สามารถ donate มาได้ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยนะครับผม donate แล้วก็ทักมาหาผมนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาชื่อพวกท่านขึ้นบนหอเกียรติยศนะฮะ <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย
I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I am cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget.